สบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อพ่อข่อยแลเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกับซ่องสาวสาละวัน <laughs> มื้อนี้คือมาแจ้งทุกคนว่า ดีใจหลายเนาะช่องของเฮากะผู้ติดตามพันกว่าคนแล้วเนาะคือผ่านกดติดตามเนี่ยผ่านแล้ว แต่ว่าชั่วโมงการเบิ่งยังบ่ผ่านเนาะฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามแล้วก็เบิ่งให้มันจบคลิปแต่ละคลิปได้เด้อฝากพี่น้อง <laughs> ทุกคนหลายๆแบบขอบขอบใจทุกคนที่มาติดตามแล้วก็มาเบิ่งคลิปของข่อยเนาะถึงที่แบบบ่มี <laughs> บ่มีหยังถ่ายเบิ่งแต่ว่าก็ทุกคนก็ติดตามแล้วก็เบิ่งเฮาเนาะก็ขอบใจหลายๆขอบอกขอบใจหลายๆเนาะเพราะว่าดีใจหลายเฮาเฮ็ดมา YouTube อันนี้มาสามปีหาก็ได้ ผ่านกดติดตามเนาะครบพันคนแล้ว ตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าจักคน <laughs> พันกว่าคนแล้วเนาะประมาณพันกว่าแหละ แต่เฮาก็ดีใจหลายเนาะเฮาบ่มีหยังตอบแทนนอกจากขอบอกขอบใจหลายๆ ทุกคนที่มาติดตามเฮาเนาะเฮาก็ขึ้นมา ขอบใจอยู่ดาดฟ้าแล้วก็มาเบิ่งผักหอมเนาะเพราะว่าเฮาสิมาเด็ดผักหอมไว้ใบมันไว้เนาะเพราะว่าถ้าเฮาบ่เด็ดมันสิมันสิเหลืองตายเนาะเฮาต้องมาเด็ดไว้ ตอนนี้ร้อนแดด เสียงก็สิแหบแหน่เนาะเพราะว่าเป็นหวัดยังบ่ทันเซาอยู่ เสียงก็เลยแหบไปจักหน่อยแต่ก็ขอบใจแหละขอบใจหลายๆเนาะทุกคนที่มาติดตาม ดีใจดีใจหลายบ่ฮู้ว่าสิบ่คิดบ่ฝันเนาะว่าสิสิมีคนติดตาม แบบเพิ่มมาแบบไวแรงว่าบ่ฮู้ว่าสิประสบความสำเร็จในปีหกเจ็ดเนาะแต่ว่ายังบ่สำเร็จแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเพราะว่าชั่วโมงการติดตามอะเอ้ยชั่วโมงการเบิ่งยังบ่ผ่านเนาะผ่านแต่คนติดตามเนาะ YouTube ถึงพันคนแล้ว ดีใจหลายขอบใจหลายๆเด้อเดี๋ยวว่าหลายอย่าห่างไปเบิ่งกันไปลอกต้นหอมก่อนเนาะไปทำเช้าต้นหอมก่อนตะแดนต้นหอมของเรามื้อเช้าเนาะค่อยลอกค่อยลอกใบลุ่มออกแล้วเนาะนี่เราต้องลอกเป็นประจำสิลอกไว้บางทีก็สิคั้นส้มไว้เนาะถ้ากินบ่ทันไงเพราะว่ามันนั่นแตกไวเกินเดะเราเราเราลกเราลกออกแล้วสี่กอเนาะเราลกออกสี่กอแล้วมันสิแตกไวหั้นเดะถ้าเราบ่ลอกแบบซี้มันสิสิเฒ่าสิเฒ่าไวเนาะนี่เห็นบ่ใบเหลืองๆแต่ตอนเช้าข้อยลอกแล้วแถวนี้เนาะแต่ฝั่งมันนั้นยังบ่ได้ลอกก็เลยสิหันหันกระถางมาเนาะ นี่ขนาดลอกมื้อเช้ายังบ่เบิดเลย ถ้าเราลอกใบมันก็สิงามแบบใหญ่ๆงามๆสิเนาะ เราต้องลอกประจำเนาะ ถ้าเราบ่ได้แบ่งออกเป็นต้น เพราะว่าปกติเวลาข้อยกินข้อยก็สิลอกเอาแต่ใบเนาะ ส่วนต้นข้อยก็สิเอาไว้ให้มันแตกไหลใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ แต่ว่ากินบ่เบิดดอก แต่สิไว้คั้นส้ม ซื้อผักอย่างอื่นมาคั้นส้มใส่นำเนาะ เป็นผักกาดดอกหรือว่ากะหล่ำปีก็ได้เนาะ มาคั้นส้มนำแซ่บๆเลย <laughs> เดี๋ยวสิหันนั่นทางที่บ่ได้ลอก มาทางนี้เนาะ เพราะว่ามื้อเช้าเราลอกแต่ฝั่งนี้ ฮอดเวลาเฮ็ดงานก็เลยแบบบ่ได้ บ่ได้ถ่ายเนาะ นี่ว่าสิลอกเดี๋ยวหันง่ายเนาะ หันมาโลด เนี่ยคันเราบ่ลอกมันสิเป็นสภาพนี้ มันสิบ่งามคือทางนี้ นี่ ใบมันก็สิหย่อ ถ้าเราบ่ลอกเนี่ย เห็นบ่ใบมันก็สิเหลืองตาย เพราะเราบ่ได้แบ่งเป็นต้นออกมากินเนาะ เรากินแต่ใบ เพราะว่าข้อยเป็นคนสิลกไปกินสี่กอเลย ก็เลยบ่ได้ลก ช่วง ช่วงปีใหม่บ่ได้ บ่ บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเนาะ เพราะว่าส่วนหลายก็ไปกินข้างนอก ว่าเจ๊พาไปกินเนาะ ก็เลยบ่ได้วนกับต้นหอมเลย นี่เราก็ลอก ลอกประมาณนี้เนาะ เบิ่งสภาพ เราต้องทำสาวเป็นประจำเนาะ ทำสาวก็คือรีบใบเก่าใบหลุมออก ถ้าตัวใดยังเขียวๆก็เอาไปกินได้เนาะ ถ้าได้มันเหลืองแล้วก็ถิ่ม ถ้าเซฟบ่อยากถิ่มก็เอาไปคั้นส้มก็ยังได้เนาะ เพราะว่าใบเหลืองมันก็กินได้คือเก่า นี่เหลืองหลายหลายพู้ <coughs> เห็นบ่ มีแต่ใบเหลือง เพราะว่าบ่ได้สนใจเลยช่วง ช่วงหยุดปีใหม่เนาะ ช่วงหยุดปีที่แล้วบ่ได้วนกับผักเลย เมาแต่ไปข้างนอก กลับมาอีกทีผักเหลืองเบิด แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวมาแตกอันตกแต่งใหม่นี่ เราก็ลอกออก ลอกปะแต่ใบเทิง ใบหลุมออกจนเบิด นี่เห็นน่ะ เดี๋ยวไปคั้นส้มแซ่บๆ อื้อ คลิปนี้ก็มาขอบใจทุกคนที่ติดตามแล้วก็มาทำสาวผักหอมเนาะ ผักหอมบัว ผักหอมแบ่งแหละ ถ้าเราลอกเป็นประจำก็สิงามตลอด เว้าหลายก็จนไอ <laughs> แต่ว่าปิดกล้องตอนไอเนาะ ย้านทุกคนนั้นรำคาญ เพราะว่าเป็นหวัด กินยาหลายหลายแต่บ่ บ่เซาจักเทื่อ เฮ้ย มื้อนี้ก็สิเว้าแบบตื่นเต้นแหน่เนาะ ดีใจ ดีใจแบบช่อง YouTube แบบคนติดตามถึงพันคนเลย ดีใจแฮง ถ้าว่าครบชั่วโมงแบบเราสร้างรายได้ได้ก็แฮ่งสิดีใจกว่านี้เนาะ แต่นี่ก็บ่เป็นหยังค่อยเป็นค่อยไป เพราะว่าข้อยก็เฮ็ดเรื่อยๆเนาะ ข้อยเฮ็ดมานี่สามปีแล้ว แต่ว่าอันคลิปก็มีแต่เดิมๆเนาะ บางคนก็เลยแบบบ่บ่ค่อยมีคนติดตามหลาย เพราะว่าข้อยข้อยอยู่กรุงเทพเนาะ ข้อยปลูกผักเฮ็ดเวียกไปนำเนาะ เฮ็ดงานประจำไปนำเลยบ่มีเวลาปานใด ก็สิพยายามแบบมีแต่ปลูกผักแบบเสริมแบบประหยัดค่าใช้จ่ายในรายเดือนนั่นแหละ ก็คือการปลูกผักกินเองเนาะ ผักเราก็ผักสวนครัวแบบว่าที่ใช้เป็นประจำเนาะ คือต้นหอม ผักอีตู่ หรือว่า อั่น หัวจั่งไคอิหยังประเภทแบบนี้เนาะ เพราะว่าเราต้องใช้ประจำ ใส่แกงใส่หยัง ส่วนผักที่แบบใหญ่ใหญ่ก็ซื้อกินอยู่เนาะ แต่ว่าก็ประหยัด ประหยัดหลายเติบเดะ นี่ก็สิลอกไปเรื่อยๆ ถ้าลอกแล้วมันก็สิงามเนาะ ก็สีเขียวบ่มีใบเหลืองแล้ว ตอนกินนี่ละเหลืองเต็มเลย นี่เราก็บัดแล้วมันก็แตกขึ้นมาใหม่เนาะ บ่ต้องย้านว่ามันบ่แตก แฮ่งลอกแฮ่งแตกต้นหอมอันนี้ ถ้าเราปล่อยไว้ต้นมันสิอ่อนแอแล้วก็มันก็สิล้มสิหัก เราก็ต้องลิใบหลุมออกนี่ประจำ ถ้าเราเรากินหัวน่ะบ่เป็นหยังเนาะ แต่ข้อยส่วนหลายข้อยกินแต่ใบนะ บ่ได้ค่อยถอนหัวมันก็เลยแบบดูแลมัน คือลิใบกินประจำเนาะ กินบ่ทันดอก เนี่ยเอาไว้คั้นส้ม นี่ เอาไว้ก่อนเนาะ ยังบ่เบิดเนาะทุกคน เดี๋ยวสิหั่นอีกฝั่งหนึ่งเนาะ อันนี้ฝั่งนี้แล้วแล้ว เดี๋ยวหั่นอีกฝั่งหนึ่ง นี่ฝั่ง ฝั่งนี้ข้อยลกข้อยลกเอาไปกินตอนกินหมูกระทะเนาะ หนึ่งกอ สองกอ สามกอ สี่กออยู่หม้องนี้ มันก็เลยห่างแหน่ หมุนอุ้ยปุ้ยทางนี้ เพราะตอนลกมันถูกต้นอื่นเนาะ มันถูกใบอื่นมันเลยแบบขี้ร้ายแฮง เดี๋ยวเราเราลกเราลอกใบหลุมออกหมดเดี๋ยวก็งามเลย นี่ ลอกใบเหลืองออกคือใบที่มันมันลิ นี่ เฮาปลูกเฮาก็ดูแลเนาะ เฮาก็ได้กินโดนๆ ตั้งแต่ปลูกมานี่บ่เคยซื้อผักหอมมากินเลย ประหยัด สิบบาท ยี่สิบบาทก็ประหยัดเด้อ ประหยัดได้หลาย นี่ สามใบที่มันลิ ที่มันหักนี่ออกมันก็งามแล้วเนาะ นี่ เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่ เริ่มแล้ว เริ่มงามแล้ว นี่ ลิใบ ใบหลุมออก นี่เฮาก็ลิผักหอมมา เกือบแล้วหมดแล้วเนาะนี่ทุกคน แล้วหมดแล้ว มันก็สิงามบัดนี้เขียว เพีย ใบหลุมที่เฮาเลาะเฮาลิออกมาเนาะ ได้หลายๆ เอาไปคั้นส้มแซ่บ <coughs> อันนี้ผักปังเนาะ เดี๋ยวสิเด็ด มันมีบ่หลายก็เด็ดเอา เอาไปต้มกินมื้ออื่น ลวกกินกับผักเนาะ อันนี้ต้นบักหุ่งเนาะใหญ่ๆ แต่บ่ฮู้สิได้กินหมากหรือบ่เนาะ ส่วนพู้นเป็นหัวจังไคเนาะ หัวจังไคก็งาม กอใหญ่หมดแล้ว อันนี้ที่ผักที่เฮาเฮ็ดทำสาวไว้มันก็เริ่มแตกแล้วนี่ แตกขึ้นมาใหม่แล้วใบสะระแหน่ นี่เต็มเลย เดี๋ยวมันก็แตก ถ้ามันบ่งำ บ่งำต้นบักหุ่งนี่แฮ่งใหญ่ไว อันนี้มันยากใหญ่ มันงำต้นบักหุ่ง นี่ ส่วนอันนี้ยอดผักปังนะ เด็ดออกไปกินกัน ถ้าบ่เด็ดมันก็แก่ไปซื่อๆเนาะ อันนี้มักเล่นนะ เหลือ เหลือหน่อยเดียว เพราะมันมากหน่อยเดียวก็เลยจงไว้หน่อยเดียว ที่เหลือตัดทิ้งไปแล้ว ส่วนอันนี้เริ่มแก่แล้ว อันนี้ผักหอมนะ อันนี้เม็ดในผักชีเนาะ มันเริ่มแก่แล้ว นี่ เห็นบ่ เริ่มเหลือง เริ่มสิห่าวแล้ว เดี๋ยวเอาไว้หว่าน เดี๋ยวมันก็โป่งใหม่เนาะ อันนี้คือเอาไว้แนว ต้นหนึ่งอะไรบักหลายเนาะ มันมีต้นเดียวก็เลยเก็บไว้ ส่วนผักหอมเราก็ลอก อุ้ยโทษอะไร กล่องค่ากล่องมันหัก คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้อยเด้อ ไปแล้วสบายดี